ใครเกิดวันอาทิตย์ใบสีดำโชคลาภคือมีแน่นอน เจอมากับตัวใช้แล้วเฮงจริงปังจริง
ใครชื่นชอบกระเป๋าสตางค์ใบสีดำบ้างเอ่ย สีดำจะเป็นสีที่ปังมากๆสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ซึ่งวันอาทิตย์ก็จะมีอยู่หลายสีนะคะ ที่เป็นสีที่หนุนดวงการเงินโชคลาภและเสน่ห์เมตตา มีสีดำ สีน้ำเงิน สีน้ำตาล สีเขียว และกระเป๋าสตางค์ใบสีส้มค่ะ แต่สีที่ปังที่สุดนะคะ ที่ลูกค้ารีวิวเยอะที่สุด ก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสีดำค่ะ ซึ่งรุ่นนี้พินมีส่วนลดด้วยนะคะ รุ่นที่มีส่วนลดตอนนี้จะเหลือเป็นใบกลางและใบยาวนะคะ พินขออนุญาตเทียบให้ดูระหว่างใบกลางและใบยาวนะคะ ใบยาวใส่โทรศัพท์มือถือได้ด้วย ใบกลางเป็นรุ่น limited ค่ะ พินทำมาในปีนี้นะคะ นอกจากจะมีพุทธคุณที่หนุนการเงินโชคลาภณเมตตามียันนำโชคมีเครื่องรางดึงดูดเงินแล้วนะคะ กระเป๋าสตางค์ทำพิธีเรียบร้อยแล้ว พินจะมีเคล็ดลับของการเปิดกระเป๋าสตางค์ให้ปังจัดส่งไปให้พร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบนะคะสำหรับใครที่อยากมีผลลัพธ์ในเรื่องของความปังเหมือนกับลูกค้าที่กลับมารีวิวให้พินนะคะ ก็สนใจสั่งได้ในตะกร้านะคะ จะอยู่ในตะกร้าของคลิปก่อนหน้านี้ หรือไม่งั้นก็ในตะกร้าของคลิปถัดไปเข้าไปสั่งได้เลยนะคะ